มือข้างเหนือเขา
อาจารย์แล้วสนับสนุน
อันน่ะ
อาจารย์นู่น อาจารย์วิจิตรนี่แหละเนี่ย
เอาน้ำแข็งปลอมมาอีกได้ได้มั้งเนี่ยคนน่ะ
อ้าวจะน้ำแข็งก็เป็นน้ำ
อ่าปลอมมาเลยเนาะ
น้ำแข็งน่ะ
โอ้มันมาจากจากหนองแค้นน่ะมันก็สิปลอมเนี่ย
ไม่ยังอาจารย์ธุรกิจบ่
วางเลยครับ
คือบ่บอกเราอีกว่าแต่เอ็นอยู่หันได้น่ะ
วางเลยเปล่าวางเลยพอวางเลย
แล้วสนับสนุนเลยเนี่ย
ตำบักหุ่งกับมาได้ป่ะนี่น่ะ
เออพอดีแหล้วถาแจวถาซุ้มนั่นมาหน่อยเขาจะให้หัวอีกอีหลีได้บาทนี่
หยุดเลย
ว่าเอาเอาไปพุ่นก็ได้เข้ามาฮะเจ้าเพราะว่าเจ้ามันบ่พูด
นั่นแหล้วเขาสิดึงแยงนี่เด้ก็จ้ะดึงแยงซะก่อน
ย่นไหน
เจ๊จังหน่อยบ่ครับ
บอแล้วเทมันล่นล่นมันล่นเลยแล้วเอาเอาทั้งหมดไปใส่ถังฝุ่นอีกเนี่ยเต็มให้มันจะไปจะไปถังฝุ่นใส่ใส่เข้าไปเอาพูดพูดพูดไปดิพูดพูดพูด
โอ้ยมีสองถังบ่
แม่
ฮะพี่นะ
โอ้เป็นให้ขนาดร้านพริกไออิน
เป็นยังเขาขายน้ำแข็งปลอมให้ตี
ตำชั่วตำทะเลบุมี่มื้อนี่น่ะมาตำทะเลบุมี่ก็ตำห้วยแค่นั้นเลยมา
ไม่หยังมึงไปบ้านผู้สาวกูบ่
โยเจ้าบุยูเห็นเหรอ
คือบังอาจแท้
โย
เอาแบบผู้อยู่ลักลอบจบลอยได้ไหม
เอาไปบ้านสวรรค์บ่ เออ ไปบ้านสวรรค์บ่
เบิ่งจอบแล้วเราสั่งให้ไปหาแก้ว
บ่ได้บอกเราบอกว่าแต่เอ็นอยู่ที่โอ้ย โอ้ยเนาะจะเอามึงซะเนาะแมันบ่เออ เอามันซะบ่เออ เอามันซะบ่ เอามันซะบ่เออมันอยู่ความนั่นไว้จะเอาทิ้งเป็นยังดอกปลาบ่าวปลาสาว
ไม่ต้องห่วงเงา
ปาดโตบานบ่ได้ล่อไผได้เป็นแต่แซ่บปาน
เอาได้ได้เจ้าบาทเอาเจ้าบาทแล้ว
อยากได้คลิปครับฝาก
เข้ามาเข้ามา
เอาวันนี้
แน่
เดี๋ยว บนกลางอยู่บ่อยู่
โอ้เอาเบิ่งปลาให้แน่
เอากินบ่แม่
เอาแน่นี่เอาเอาแน่นี่เอายับไปในจานนี่แก้วนี่ยับไป
เอากินดิกินกินเอาหน่ะมากินกล้วยน้ำเนี่ย เจ้าไปกินข้าวบ่เจ้านะ อ๋อไป
เอา เอามา
ขอกินหน่อยได้
อุ่นน่ะ
มา
นะ
เขาเขาเขามาครับเขามาเอากินกินครับกิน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 ผม
เอา ปิ้งแม่ปลานั่น
มานี่ก็ได้นี่เขามานี่
อยากแล้วปิ้งเอา
เอานี่เลยวะ
เด็กมันนุดแต่จกเขา
เขาไปนั่งน้องกันบ่ บัวแล้วเนาะคอยยำดิบเลย
โอ้ถอดแว่นออกนี่ห้อนขนาดวะ
มา
นี่นี่ครับเขามา
เอามานี่
ได้ได้ได้
นี่
เอาไป
แก้วยัง
นี่เอา
มา
อันอ่าเป็นได้ใดบาท
นี่แหละมันจังลูกทุ่ง
เสียแจวเห็นมาใหม่นะ
เนี่ย
นี่บอก
งาน
อืม ได้
ว่าตกหาบ่มีเลย
แก้วเก่าก็แซ่บอยู่ด้วยฮะ
สดๆจากไรเลย
เป็นไง
ครับ
เป็นไงมันนอนนอกบ่
บ่บ่เรื่องนี้เพิ่นนอนนอกเด้อแบบ
บ่
เมื่อใดก็นอนนอก
อืม
มันยังนอนนอกนะ
นอนนอก
เมียนอนใน
เออ
เอาหัวมา
เอากั้งใส่หัวลูกมันฮอดบ่เอาไอ้แม่บาดนี้โอ้หัวหัวไว้
แบบนี้บ่เป็นแต่เพิ่นนอนนอกบ่มันยังเพิ่นก็ขนมา
เดี๋ยวยายสอนกุ้งยายนะเมื่อรบขึ้นเลยบ่
เอามากินมาแล้วขนม
จักมาฮอดนี่บ่เห็นหรอก
เอาเบ็ดเดียว
แล้วคือบ่มาสอน
ถ้าโตแบบสดๆจากไร
เอามา
เป็นอะไรเลย
นั่งเอา
กระปุ่นกับเขาตำเขาบ่แหลกว่ะกินบ่ได้เลยบ่เนี่ย
ปลามันออกหมดแล้ว
แม่กินไหมขนมไข่เต่า
ตำหวยแค่เลยตำทะเล
ไปทางเหนือบ่แล้วยังสิได้
สนใจ
ไว้นี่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 ไหม
เราก็หวาน
ได้
โอ้ย
มามามา
เอาเขามามัน
ก้างเด้อแต่เอ็น
พเราเว้ยหามึงไง
คอบ่มีก้างมาเลย
เออยังกินหรอก
เออเพิ่นเว้า
นอนนอก
เพิ่นเว้าหยอกกันดีแหละเนาะ
ไปมาแมวเอาเด้อขังมันไว้ในห้องเลยแม่นมึงเข้าห้องกูก็อาดไว้แหละเออ
มึงไว้ในมุ้ง
เออขังมึงไว้ในมุ้ง
โอ้
ไอ้กล้องเดียว
ของมากของแซ่บไปอยู่นี่
เขาเบ้าระบอยจะเริ่ม
บ่ได้ไปใส่แล้วบ่
บ่ได้ไปไทยเด้อ
ถ้า
เตะเข่าโก
ทำก็คือ
บ่คนมักมึงแน่เด็กน้อยก็มักมาเวียนอยู่นี่เด็กน้อยก็มาหามึงแน่ใช่หมวกแม่นลูกมันฮ้อนนะ
อันคนยืนกันใบบัวพกหัวกับมากเด้อ
มัก
อ่า
แต่คนมักมามาบ่มันมีแต่ผู้ชายแล้วอยากมา
น่ะ
แน่นี่ผู้ปิ้งปลาก็มี
ปิ้งปลาก็งามงามมาสิ
ธรรมชาติเลย
เออบอกเพิ่นแน่ผู้ปิ้งปลาก็งามงามมาเด้อพี่น้องเอ้ยก็ไว้นั่นน่ะว่า
งามงามพุ่นน่ะ
เออ
เห็นอยู่ตอนนี้ร่างถ้วยนี่บ่เห็นผู้ชายเลยเขาออกไปเบิดเลยเอาโบ๊ะแน่แซมแน่
ทั่วบาดนี่แห้งจังบาดนี่ไปยิ้มก่อนนี่เสียใจบาดนี่กำมากลัวนี่แห้งจังบาดนี่เขาล็อกอะไรเลยบาด
กัน
เอาเปิดเลยเปิดเลย
บาดโตบาด
อันนี้ตำรวจเทศจานหงนั่น
เออเทได้จัดเขาล็อก
ตำหงนั่นเทเลย
มันมันมีจะคนกลางเต้นนะ
ฮะ
นี่นั่นนี่
มีหลายอยู่บักโบเอาแหววเอาโบ๊ะ นั่นไผอีกผู้ช่วยผู้ช่วยแสนผู้ช่วยไขไอ้จ้อยนี่
โอ้แล้วเหรอวะ
เราลงไปกลางลุมหมู่ได้แต่ว่าในในวัดน่ะยังพันยุกคืนในวัดยังหมูบอยู่เขาว่าลงไปกลางหม่องเมืองไผ่
จัดการ
คนเนาะมันหลายอยู่บัดนี้
บ่นั่นน่ะ
สูบขีด
ฮะ
กระสูบขีด
นี่บอกเออกระสูบขีดนะ
เพชรเพชรเพชร
เออ
ขีด
อย่าไปลาบเด้อ
เป็นไง
แล้วมันสิพิษกัน
ว่า
แซ่บได้
โอ้
โอ้ยอย่าไปลา
มีแต่ปิ้งบ่
ทีมไปเพียงพุ่น
ปิ้งเออเอาเอาเอาใส่คู่อื้อหือว่าเราจะไปลาบเราอะดีกันแท้ๆปลากำบ่เคยตัวนั้นพูดอะข้างล่างพู้น
ปลาก
ปลากำ
ได้แล้วรับป่า
อื้อหือ
ำปลากาด
ปลากาดำปลากาดำอ๋อตัวนู้นพวกนี้ตัวนั้นน่ะ
ำกาดำ
กาดำ
มันเสียนอนในห้องแล้วมันเลยกิน
พูดตัวนั้นน่ะพวกนี้
นี่ปลานาง
อื้อหือ
นี่ครับปลานาง
ปลานางปลานาง สุดยอด
กูนอนแก้มแกงว่าจ้ะ
ไปเลยไปเลยน้องแค่น่ะ
เดี๋ยว
บางคน
จังเลย
คนบางคนมันน้องแข็งแข็งกันน่ะ
เขาเจ้าก็นอนแก้มแกงว่าจ้ะ
ผู้โสมเฝ้าทราบเนาะเดี๋ยวนี้น่ะนะเออผู้โสมเฝ้าทราบ
ไปแล้วว่านี่นะ
อีกแล้วกำอีกแล้ว
แล้วปลากาดำ
เข้าทำเวลาเลย
โอ้ยครับ
ทำเวลาเลย
อื้อหือ
ไปไป
เอาไล่ออกไล่ออกไปอีกไล่ออกไปอีกไล่ออกไปอีก
ปลานาง บาทสามบาทสองบาทสามเนาะปลานางเนาะ
บ่ได้เว้าอันนั้นถึงโมงมันนะ
เอากว้าง
โอ้
แล้วมันใหญ่
อื้อหือสามแล้ว
มันก่อนได้เลย
หายเอก
กาดำสุดยอด
คนเข้ามาบ่ได้
ว้าวปลาดูของเขาฮะ
รักลบหมดแล้ว
ปลาแกก็อึ
เกี่ยวสองรอบเกี่ยวเงียงเลย
จะปลานางครับ FC
นี่ยังว่าให้เดี๋ยวอยากเข่งเด้อล่ะ
แต่มันวันวาย
เนี่ยผมเข่ง
เงียงมันนี่ปักอยู่บ่ครับนี่โอ้
ผมเข่งเนี่ยว่ากิ้งเหรอใครกินสิ้นเข่งอย่างเงี้ย
แน่นอนขนาด
แต่ว่าเนี่ยเรื่องเล่าเนาะ ย่างไป
โอ้ลองซัดเราใกล้ๆนี่บ่
มันอยู่ในผีปลาที่
เออมีลึกอยู่หั่นแหละ
ปลาบัวนี่งามเนาะปลาบัวนี่
เดี๋ยวรักมาสิจัดการให้
ปลาบัวนี่งามเนาะ
พงแง่งฮะนะ
เบิ่งไม่นะเฮาบ่ได้เฮาว่าบ่ไอ้ว่าบ่มีเฮาเบิ่งไม่นะเฮาจัก
มือนะครับมีแต่ปลานาง
มันเหลื่อม ไม่เหลื่อมกันเลยนะ
ปลาเลี้ยไม่
ข้าวข้าวข้าวอู้
ปานางมันสิข้าวเพียง
นี่แหละตัวมันเต้นนั่นจับไปไหมด้วยเอ้ยจับไหมปลาโจไหมนายกจับไหม
ปะนางอันนี้นะ
นี
ปะนาง่ ปะนาง
ปอ
นี่นาง
หมดเด้อปลานางไง
ปลานางหรือปลาข้าว
ยกเลยครับ
ปลานางปลานาง
นั่งบ่พาโถ
ตรงนี้ปลานางใหญ่
ตัวพูน
ตัวนี้บอมตัวมันเต้น
เออ
ตัวนี้บ่ครับโอ้ยังไงเด้อ ลองมันเต้นรอบสองเด้อ
ปลาโจกบ่อันนี้
ประจูบบ่
จาก
เอาใส่น้ำกันนี่บ่ครับ
ปลาสูขีด
สูบขีด
ใส่น้ำกันบ่
โอ้โห
มันคือบ่ลงมาเฮ้ยเมียกูน่ะ
มันอยู่บ่ทับหมู่ทุ่มนี่บ่ครับกระยามันบ่
โอ้
เอ
ย
ดูปลานางใหญ่
อ
โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้จะปล่อยนะครับท่าน
ฮะ
ไอ้ท่านนายก
ฮะ
นี่ปลายังสายเนี่ยครับ
ปลายังอันนี้
ปลาสูตรขีดกระสูบขีด
โอ้โห
นี่มันสีเรื่องเรือนนี่นี่มันขีดอยู่นี่
ครับ
โอ
ปลานางปลานางปลานางใหญ่
้ สุดยอด
อันนี้โลสามร้อยไปเลยเขาขายนะ
ไปบ่มีคำสิเว้าเลยครับ
อืม
ให้ละดอกนี่ครับว่าปัดโท
อยู่ขอนแก่นบ่เคยพ่อ
ปัดปานพาไพ่มานี่มานั่งอยู่นี่เอาโลดเว้ย
แน่นอนเลยอะเนี่ยเอาวางนั่นมันยังมีหมองไม้ห้อย
บ่แม่นบ่มันเป็นน้ำข้นห้าว
ว่า
มีส่วนมีส่วนมีส่วน มีส่วน เออมีส่วนมันเสร็จเลยเออเสร็จแล้ว
บ่แม่นคนห้าวคนห้าวคนห้าว
เสร็จห้ามยา
อืม
จอบมัน
เอาไปสั่นแม่หมูเจ้าเอ้ย
โอ้ย
นี่
หาจอบก่อนหาจอบ
หาจอมแหมองเขาสารมองเทะเลเขาอยู่สาย
โอ้โอ้ย
มึงอยากโชว์บ่เพิ่นว่าเป็นได
เขาเลยละบ้านเงินนะ
ยังบ่ทันได้เอาบ่ได้เอา
ไปเบิ่งได้
เอาได้แล้ว
อ่าเขาแล้วมวยมืออื่นมาเขาไปเอาได้
เนาะครับมื้อนี้ก็โอ้ได้ปลาหลายได้
แต่มืออื่นนี่คอย
FC มีแต่ปลานาง สุดยอด
จังสิจังสิ
ทีมงานเข้มแข็งขนาด
เออ
มือหลามือหลังเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งมาหาปิ้งปลากินก่อน
ไอ้แล้วเสีย
สวัสดีครับ
สถานีเลยเหรอวะ.